วันนี้มาชมการชิงแชมป์มวยไทยนานาชาติในรุ่นน้ำหนัก หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ปอนด์ระหว่างฝ่ายแดง เอมิล ไฟสตัม อายุ สามสิบ ปีสูง หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ เซนติเมตรมาจากประเทศสวีเดน ส่วนฝ่ายน้ำเงิน เซบาสเตียน มาติโน อายุ สามสิบสี่ ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรมาจากประเทศอาร์เจนตินา วันนี้สวีเดนกับอาร์เจนตินาเจอกันนะครับในการชิงแชมป์มวยไทยนานาชาติวันนี้ ประวัติการชก เอมินนี่ชกมา สิบแปด ครั้งชนะ สิบเอ็ด แพ้ เจ็ด ไม่มีเสมอ ส่วนมาติโนนี่ชกมา หกสิบ ครั้งชนะ สี่สิบแปด แพ้ สิบ เสมอ สอง นะครับ มาจากอาร์เจนตินานะครับ มาติโน ก็ไหว้คู่กันอยู่นะครับ เอมินจะได้ลอยกว่าสูงกว่านะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ เซนติเมตรนะครับเอามาฟังกติกาจากกรรมการก่อนนะครับ กรรมการก็บอกให้ระวังกระจับ มีน้ำใจนักกีฬานะครับ กรรมการก็เรียกมาจนครับ เตรียมความพร้อมอยู่เอาพร้อมแล้วดูยกที่หนึ่งเลย เอมินเป็นฝ่ายขยับนะครับ ได้สูงกว่าเตะก่อนเลยเอมินมาติโนก็ยาวขึ้นมาติโนเตะขึ้นเหมือนกันเอาแลกเตะกันอยู่ เอมินเตะพับนอก มาติโนก็เตะพับในขึ้นเอาแลกเตะกันไปแลกเตะกันมาอยู่ มวยต่างชาติมานี่ลุยเลยนะครับไม่ต้องดูเชิงเอาเตะพับนอก เอามาติโนก็ไม่ใช่ว่าถอยนะครับปักหลักสู้อยู่เตะ เอมินก็เตะขึ้น เตะพับใน เอาเตะขึ้นเหมือนกันเอมินเตะอีกครั้งหนึ่งมาติโนก็ จับขาได้ไม่มีอะไรมัดแรกกันเลย ยังออกอาวุธกันได้เรื่อยๆอยู่นะครับแลกเตะกันเป็นส่วนใหญ่อยู่ มัดแล้วก็เตะตามเลยเอมิน มาติโนเตะพร้อมนอก มันต้องเตะพร้อมในอีกครั้งหนึ่งโอ้เล่นฐานล่างจะต้องทอนลงมาเท่ากันนะครับสูงกว่า มาติโนว่าไงมาติโน ยึกถอยเข้าถอยออกอยู่เอมินถีบไว้ หมัดเข้าหน้า เอมินเตะมาติโนก็ต่อยสวนอยู่ เอาหมัดยับหมัดยับหนึ่งหมัดหนึ่งสองข้างหน้าโอ้มาติโนก็มาเป็นชุดเหมือนกันเอมินแทงเขา มาติโนหมัดเข้าลำตัวเตะพับในโอ้ ไม่กลัวนะครับตัวเล็กกว่าแต่ยังบุกได้อยู่เข้าถึงอยู่มา เอมินพยายามตีไว้แทงเขาโอ้สูงกว่าดักแทงเขาเลยเอามาติโนจะแทงเขาขึ้นเหมือนกันเตะพับใน เอมินก็เตะพับในขึ้นเหมือนกันแทงเขาโอ้มาติโนหมัดสวนหมัดเข้าหน้าเตะพับในโอ้เล่นโอ้เตะบวกกันล้มไป มาติโน เอมินเตะพับใน หาจังหวะแทงเข่าอยู่เอมิน มาร์ติโนหมัดเข้าหน้าเอากดเข้ามาเอมินก็แทงเขาแทงเขามาร์ติโนรวบเอวไว้รวบเอวไว้เอาแลกเขากันอยู่โอ้จับได้ดีเลยนะครับมาแทงเขาเต็มๆเลยเอมินแทงเขาโอ้สูงกว่าแทงเขาได้ดีอยู่นะครับเอาแทงเขาไม่ไม่ปล่อยแล้วครับไม่ปล่อยเลยโอ้เอมินพยายามจะรวบคอให้ได้แทงเขาเอาเตะเตะขึ้นเหมือนกันเอาแลกเตะกันอยู่มาร์ติโนมาข้างหน้าเอมินแทงเขาแทงเขาโอ้ฟันศอกเลยเอมินเริ่มมีศอกมาช่วยแล้วเอมินมาร์ติโนโดนศอกเลยเอมินศอกเขาเต็มเลยโอ้โหแลกเตะกันล้มไปเสียหลักไปมาร์ติโนยับเอาเอมินเตะมาร์ติโนเตะขึ้นเหมือนกันเอมินเตะพับนอกโอ้แลกหมัดกันอยู่แลกหมัดกันอยู่เอมินเตะอ้าวมันจะเตะขึ้นโอ้โดนหมัดของเอมินเต็มๆเลยมาเอมินมาข้างหน้าครับโอ้มาร์ติโนเอาคืนเหมือนกันเอาแลกหมัดกันหมดยกที่หนึ่งโอ้มาถึงยกแรกสู้กันได้ดูเดือดแล้วนะครับทีมงานต้องแก้ทางมวยให้ด้วยนะครับระหว่างให้น้ำเริ่มเห็นทรงมวยกันชัดเจนแล้วครับมาว่าตอนยกที่สองนะครับกรรมการเช็ดนวมเช็ดหน้าเตรียมความพร้อมไว้ก่อนพร้อมแล้วดูยกสองเลยเอมินเตะพับในอาจจะต้องมัดข้างหน้าเตะพับในขึ้นเอาเอาแลกหมัดกันแลกหมัดตอนนี้มาร์ติโนเริ่มจะออกอาวุธหมัดเข้าลำตัวเอาเอมินก็เตะสวนเลยมาร์ติโนเล็งกระเป๋าใหญ่นะเล็งลำตัวนะหมัดเข้าลำตัวเอาเอมินก็แทงเขาแทงเขาโอ้วงในนี่แทงเขาได้ชัดเจนเลยครับเอมินแทงเขามาร์ติโนเวียงว่าเอมินแทงเขาฟันศอกโอ้เอาศอกแล้วกันเตะตามอีกครั้งหนึ่งโอ้เอมินนี่อาวุธครบเลยไม่ต้องเตะพับในหมัดฮุบเข้าหน้าอืมเตะพัดแทงเขาโอ้แทงไม่ทันในฟันศอกก่อนเลยเอมินทีบไปต้องมาข้างหน้าเอมินก็เตะดักไว้เลยมันต้องเตะพับในหมัดเข้าหน้าโอ้เตะพับในโอ้โหจี้สูสีกันเหลือเกินนะครับแลกกันได้ทันควันอยู่ตอนนี้ทีบเลยเอมินเอมินไล่แล้วเอมินมันต้องเตะพับนอกหมัดเข้าหน้าเอมินก็หมัดขึ้นเหมือนกันโอ้มันต้องทีบเอมินก็เตะสวนเตะอีกครั้งหนึ่งจับเขาได้หมัดเข้าลำตัวหมัดเข้าลำตัว เอมินฟันศอกโอ้ศอกแลกกันเลยศอกแลกกัน ศอกเอ้าโอ้เอมินก็ศอกสวนคืนเหมือนกันเตะ มาติโน่ก็เล่นฐานล่างไปเรื่อยอยู่ มาติโน่มาเข้าลำตัว มาติโน่มาเข้าหน้าเตะอยู่เอมินก็มาทุบคืน โอ้แลกกันได้ทั้งคนนะครับไม่ใช่ว่าโดนฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับต่างคนต่างโดน ต่างคนต่างได้อยู่ คู่ชี้สูสีกันอยู่ครับโอ้ศอกกลับแต่วืดนะครับเอมินแล้วก็เตะเลยศอกอีกครั้งหนึ่งเออศอกอีกครั้งหนึ่งโอ้หันมาเล่นศอกแล้วตอนนี้ มันจะมีแตกแล้วนะครับมีแตกแล้วของเอมาติโน่รวบเอวไว้รวบเอวไว้เอ้าเอมินพยายามจะเบี่ยงออกนะครับ จะหาจังหวะแทงเข่าแต่มาติโน่ล็อกไว้แน่นเหลือเกินนะครับ เอมินว่าไงมันเตะแล้วมาข้างหน้า เตะข้างนอกเอมินมาข้างหน้า เอมินเตะขึ้นเหมือนกัน มาติโน่เตะข้างในโอ้แหลกฐานล่างกันอยู่ มาติโน่มาข้างหน้า เอมินเตะสวนโอ้คนหนึ่งเตะคนหนึ่งหมัดโอ้เตะแล้วกันหมัดโอ้ศอกเลยเอมินศอกอีกครั้งหนึ่งเอามาติโน่ก็ศอกขึ้นเหมือนกันโอ้สงครามศอกแล้วตอนนี้เอาแลกศอกกัน มันโนมาข้างหน้ามาข้างหน้ามาข้างหน้าครั้งหนึ่งโอ้เอมินก็ศอกสวนอยู่ เอมินศอก มาติโน่เตะข้างในโอ้กรรมการนี้ไม่ได้ห้ามเลยนะครับตอนนี้ออกอาวุธกันเรื่อยๆโอ้กดความมาเบียงว่า มาติโน่เตะข้างนอก ทีบ เอมินว่าไงเอ๊ะมันโนมาข้างหน้าเอมินก็มาขึ้นเหมือนกันน้ำหมดยกที่สองครับ โอ้คู่ชี้สูสีดุเดือดกันเหลือเกินนะครับ สมกับการชิงแชมป์เลย ยังดูไม่ออกว่าใครจะเป็นฝ่ายกำชัยนะครับยังคู่ชี้สูสีกันเหลือเกิน เอากรรมการเรียกมาอยู่นะครับ มาว่าตอนยกที่สามนะครับ โอ้มีแตกแล้วนะครับตอนนี้มาติโน่ กรรมการสั่งลุยโดยยกที่สาม เอมินที มันโยมาข้างหน้าเตะพร้อมใน อ้าวว่าไงเดินลุยแล้วมาติโน่มาเข้าลำตัวเอมินกระสอกสวน มาติโน่เตะพับใน เตะอีกครั้งหนึ่ง เออเอมินก็เตะขึ้นเหมือนกันเอาแหลกเตะกันอยู่ศอกเลยเอมินเอาศอกครั้งแทงเขากดเขาฟันศอกอู้ศอกเขาเต็มอีกครั้งทีบเลยเอมินเอ้ยขอไปมาติโน่เตะ มันเข้าหน้าโอ้เสียหลักลงไปโดนเตะฐานล่างนะครับเอมิน ไม่โนยับ เอาเตะเลยเอาเตะขึ้นเหมือนกัน โอ้ฟันศอกแล้วแทงเข่าเลยเอมินโอ้ตอนนี้มันมาเน้นศอกเลยครับเอมินเดินไล่ศอกเข้าไป เอากะจะเอาให้จบเกมเลยครับไล่ศอกแล้วแตกเลือดอาบโอ้ศอกอีกครั้งหนึ่ง เอมินไล่มาที่นมาเข้าลำตัว ไม่ต้องมาข้างหน้า เอมินก็มาขึ้นเหมือนกันโอ้ต่างคนต่างโดนอยู่ มันต้องแทงเขา โอ้ขอไปนะเป็นมาเอมินนะครับแทงเขา มาติโนก็พยายามเตะฐานล่างอยู่เอมินมาข้างหน้า มันก็เตะฐานล่างอยู่เตะสูงเอาเล่นฐานล่างเริ่มมีอาการเหมือนกันนะครับเอมินกรรมการ ไปเช็คก่อนนะครับแตกโอ้เลือดอาบเลยนะครับ โดนแผลเดิมนะครับ เอากรรมการเช็คอาการอยู่ เอาชกได้อยู่นะครับเอาลุยต่อ ยังไม่มีอะไรนะครับ เอาเอ๊ะ มันโอ้เตะฐานล่างขาปิวไปเหมือนกันเอมินพยายามเดินมาโดนหมัดสวนอยู่เอมินจะได้ฟันศอกอยู่ไหมไล่ศอกอยู่เอาหมัดข้างหน้าอืดไป เอมินจะหาเอามันต้องเตะเอมินพยายามจะเข้ามาฟันศอกนะครับจะซ้ำที่เดิมว่าศอกอีกครั้งเลย โอ้เล่นศอกนะครับเอมินตอนนี้ไล่ศอกแล้วเข้ามาเอาหมัดเข้าหน้า มาติโน่โอ้เอมินเตะแล้วมาข้างหน้าโอ้มาติโน่ตอนนี้เลือดอาบแล้วนะครับหมัดทุบเกินอยู่เอาศอก มาติโน่ว่าไงเอมินเตะ หมัดหมัดขึ้นเหมือนกันมาติโน่เอาเอมินก็หมัดสวนขึ้นเอาหมัดแลกกันอยู่เอาเตะพับ เอมินพยายามจะเข้ามาฟันศอกนะครับมาเตะเลย โอ้ ตอนนี้เอมินนี่ จะเด่นศอกนะครับจะพยายามจะศอกให้เอาศอกเข้าไปกดคอนดัก เวียงไปเวียงมาเอาศอกอีกครั้งหนึ่งโอ้เอมินตอนนี้พยายามจะเน้นไปที่ศอกแล้วนะครับ มาติโน่ว่าไง มันต้องมัดข้างหน้า อ้าว เอมินก็จะไล่อ้อหมดยกที่สามนะครับโอ้ผ่านไปสองยกเอ้ยสามยกครึ่งทางแล้วมีแตกเลือดอาบเลยนะครับ ยังเหลืออีกสองยกให้แก้ตัวอยู่นะครับ ยังอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ ว่าตอนยกที่สี่นะครับกรรมการ เช็ดนวมชนะก่อน อ่าพร้อมแล้วกรรมการสั่งลุยดูยกสี่เลย ยังเป็นเอมินเดินเข้าไปอยู่ จะเน้นไปที่ศอกนะครับเอาให้ แตก ถีบไว้โยเอมิน มาโน่หมัดเข้าหน้าเลย มาโน่หมัดยับ เตะพันในเอามาเอมินก็หมัดขึ้นเหมือนกันตอนนี้เอมินเดินไล่แล้วจะใช้ศอก กะจะเอาศอกให้อยู่เลยนะครับ เอมมาติโน่ก็ยังเลือดอาบอยู่นะครับเอาหมัดทุบคืนมาติโน่หมัดยับไว้ ยังเตะพันนอกเอา เอมินก็ถีบไว้ มาติโน่หมัดเข้าหน้าเอมินก็แทงเขา โอ้แทงเขาครั้งแทงเขาโอ้พอเข้าในก็แทงเขาเลยนะครับเอมินเอาเอมินไล่แล้วตอนนี้จะเอาจะปิดเกมได้ไหม เอาศอกเลย ทีบ มาศอกอีกครั้งเอมินโอ้ตอนนี้มาติโน่โดนศอกไปหลายศอกแล้วเอาเตะพับในเอาหมัดขึ้นเหมือนกันเอมิน มาติโน่จะเล่นที่ขาแล้วครับมาหมัดขึ้นอยู่ มาติโน่หมัดทุบ หมัดเข้าหน้าเอมินก็เตะสวนเลย โอ้ออกอาวุธกันได้เรื่อยอยู่นะครับ เตะพับนอก มาโน่เล่นฐานล่างอยู่นะครับตอนนี้มัดเอ้ยมัดเข้าหน้า ว่าไงไอ้โน่มาทุบเข้าลำตัวเอ็มก็เตะสวนเลย มาติโน่ยึกอยู่เป็นมาติโน่เอมินหมัดเข้าหน้าฟันศอกอีกครั้ง อ้าวกรรมการนี่เอายกที่สี่ให้ดูแผลครั้งนึงนะครับ โอ้ เลือดไหลไม่หยุดเลยนะครับ โดนซ้ำที่เดิมไปเรื่อยๆนะครับกรรมการดูอาการเอายังชกได้อยู่นะกรรมการบอกว่าไม่เป็นไรเอาลุยต่อแต่เลือดออกเยอะมากเอา หมัดข้างหน้าเลยเอมินเอ้ยมาติโน่เตะอีกครั้งเอมินมาข้างหน้า มาข้างหน้า มาติโน่เตะข้างนอก หมัดข้างหน้า หมัดข้างหน้า โอ้โดนถีบหงายหลังเลยมาติโน่ เอมินเอมินหมัดจับข้างหน้ายับไปที่แผลนะครับเลือดอาบหน้าอยู่ตอนนี้เอาแทงเขาเลยมาติโน่เอมินพยายามจะฟันศอกอยู่ ไอ้โน่เตะข้างนอก เอาเตะขึ้นเหมือนกันเอาเตะโอ้เตะมันมีอาการอยู่นะครับ เออเริ่มผวาแล้วเตะอีกครั้งนึงโอ้ จะจับคอแทงเขาแล้วครับตอนนี้เอมินอยู่ไกลโดนเตะพร้อมหน่อยครั้งนึงเอาเอมินโอ้มาติโน่เล่นฐานล่างนะครับเอมินก็ฟันศอกอยู่โอ้เลือดอาบหน้า หน้าแดงไปหมดแล้วเต็มไปด้วยเลือดแล้วคราวนี้มาติโน่ หน้าแดงกำไปเต็มไปด้วยเลือดแล้วเอมินก็มาทุกข้างหน้า หมดยกที่สี่นะครับ โอ้เวทีนองเลือดเลยนะครับวันนี้สู้กันได้ดูจริงๆนะครับ ไม่รู้ว่าใครจะทำผลงานเข้าตากรรมการมากกว่ากันนะครับ ยังเหลืออีกยกสุดท้ายอยู่นะครับให้ ให้แก้ตัวอยู่ใครจะทำผลงานได้ดีกว่ากันในยกสุดท้ายอาจจะตัดสินกันในยกนี้ก็ได้ เพราะว่าต่อกันยกที่ห้ายกสุดท้ายเลยนะครับ กรรมการก็เรียกมาอยู่ อ้าวลืมใส่ฟันยางนะครับ กรรมการเช็ดนวมเช็ดหน้านะครับมาติโนโอ้เลือด ยังเป็นคราบเลือดเต็มหน้าอยู่นะครับ ยกสุดท้ายกรรมการให้จับมือทักทายกันก่อนนะครับ พร้อมแล้วสั่งลุยเดี๋ยวยกที่ห้ายกสุดท้ายนะครับ มาติโน เอมินถีบก่อนเลยถีบอีกครั้งหนึ่ง มาติโนจะเข้าไปใช้หมัดอยู่นะครับต้องจะเอาเอาคืนอยู่ เอมินแทงเขาแล้วก็เตะ ถีบไว้ มาติโนทำอะไรได้ไม่ต้องถีบขึ้นโอ้โดนหมัดฮุบก่อนเลย กรรมการ โอ้กรรมการให้ดูแผลครั้งนะครับเลือดไหลออกอีกครั้งนึงโดนหมัดฮุบไปที่เดิมนะครับ เอามาให้กับแพทย์สนามดูก่อนนะครับแพทย์สนามจะว่าไงโอ้แพทย์สนามยุติการชกเลยนะครับโอ้เลือดออกมากเกินเหลือเกินนะครับ โดนหมัด เข้าไปโดนศอกเข้าไปที่เดิมนะครับ ยุติการชกไปเลยในยกที่ห้าเลยนะครับ โอ้เลือดนองเลยนะครับ แพ้ก็ได้ใจผู้ชมนะครับได้รับเสียงปรบมือจากผู้ชมทั้งสนามเลยนะครับสู้กันได้ดุเดือดจริงๆนะครับสมกับการชิงแชมป์เลยนะครับ ก็ขอโทษขออภัยกันอยู่นะครับ โอ้ทีมงานก็เตรียมเข็มขัดมาคาดเข็มขัดให้นะครับเพราะว่า ชิงแชมป์มวยไทยนานาชาติวันนี้สู้กันได้ดุเดือดแล้วก็คู่คี่สูสีกันเหลือเกินนะครับ กรรมการก็มาชูมือให้ก็เป็นว่าเอมินฟรายสตัมจากสวีเดนชนะ น็อกไปในไม่ใช่น็อกชนะแตกไปในยกที่ห้านะครับกรรมการก็ เอาเข็มขัดมาคาดเข็มขัด แชมป์ให้นะครับชนะแตกนะครับ อ้าวก็มีสาวสวยจากอเมริกานะครับมาช่วยชูเข็ม ชูมือให้นะครับ ก็ยินดีกับเอมินเป็นกำลังใจให้มาติโน่ด้วยนะครับยินดีกับผู้ชนะในวันนี้